สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้จะมาแยกนะครับ เสือพรานนะครับ เสือพรานนี่เป็น บอนสีนะ คาราเดียมนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าอยู่ในตระกูลโคโรคาเซีย ผมได้ทำคลิปไลฟ์สดนะครับ ทุกคนทำคลิปไลฟ์สดไปแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศอาจจะเป็นมีหมอกมีไอน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกครับวันนี้ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้แยกกระถางนะครับ นะแยกหน่อออกมานะครับผมเดี๋ยวจะมาดูการแยกหน่อง่ายๆนะครับ ผมทำคลิปไลฟ์สดไปนะผ่าประมาณสิบชิ้นนะครับ ขึ้นหมดเลยเห็นไหม แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นจอม หลายๆท่านที่รู้แล้วนะก็คือต้นจอมก็คืออ่าหัวที่เราตัดเอาลำต้นไว้นะครับ แล้วมีหัวติดมาหน่อยหนึ่งเราจะเอาไว้จอมนะ แล้วหัวที่เหลือเราก็ทำการผ่าเนาะจะผ่าสิบผ่าร้อยอะไรไงก็แล้วแต่แต่นี่ผมผ่าแค่ประมาณสิบขึ้นมาประมาณสิบต้นนะครับผม อ่ะ ก็จะใช้ช้อนทองนะครับ <laughs> ช้อนทองเป็นช้อนที่อ่าเรานำกลับมารียุทธใหม่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นลูก นะครับ ที่เราทำการผ่าชิ้นไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ใช้ช้อนนะครับ ปักลงไปอาจจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ ให้ได้ต้นมาแบบนี้นะครับผมนะ มีต้น มีหัวนะครับ ที่ทำจำนวนไว้นะครับ อ่าเราก็ไปเตรียมดินนะครับ ดินที่เป็นใบก้ามปูนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็รดน้ำสักหน่อยหนึ่งนะฮะบัวเริ่มเลย <laughs> นี่รดน้ำสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่นะครับ ไว้ตรงกลางกระถางนะครับ นี่คือ เสือพรานนะครับ <laughs> เสือพราน สวยมากนะครับบอนสีเสือพราน แล้วเขาก็อยู่ในตระกูลของ บอนเป็นบอนสีนะฮะ บอนสีเสือพราน ครับต้นจอมนี้คือผมจะไปซื้อที่สวนพี่พิน แต่ว่าพี่พินใจดีมากเลยพี่พินไม่คิดตังค์ <laughs> พี่พินบอกให้จ๊ะเอ๋มาทำทุนนะครับ พี่สาวที่น่ารัก นะครับผมจะให้มาทำทุนนะจ๊ะเอ๋เนาะไปสร้างรายได้นะครับ ผมผมก็แบ่งปันท่านผู้ชมนะครับต้นละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม สนใจนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ค สุรชัยมนวังนะครับผม ครับ ต้นละเก้าสิบเก้าบาทครับผม บอนสีเสือพรานนะครับ นี่นะครับ ขยายพันธุ์ทำจำนวนแล้วเลี้ยงนอกตู้ครับท่านผู้ชมผมตั้งนอกตู้นะครับน้องจะแข็งแรงแล้วก็หัวใหญ่นะครับผม เขาชอบวิธีการผ่าชิ้นแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยออกหน่อนะ สังเกตยายพินบอกว่าเขาไม่ค่อยออกหน่อครับท่านผู้ชม ความสุขของคนปลูกต้นไม้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยโบราณเชื่อว่า ปลูกไว้นะครับ ยิ่งผู้ปลูกมีการเจริญทางธรรมนะครับ มีการปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปนะจะทำให้ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ต้องขอบคุณของขวัญอันมีค่าที่ประเมินไม่ได้นะครับ ที่ยายพินให้น้องมาทำทุนนะครับ น้องก็จะแบ่งปันท่านผู้ชมครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม เก้าสิบเก้า บาท นะครับ สนใจก็ทักไปนะครับ ที่ผมแจ้งไปนะครับผม นี่ โอเค แล้วเราก็จะไปตั้งไว้นะครับรดน้ำทุกเช้านะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนชื้น ฝนตกนะครับ บอนสีจะชอบมากเลยนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับ และพบกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ ในการปลูกต้นไม้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ รักต้นไม้นะครับ โลกเราร้อน เราก็ปลูกต้นไม้ลดภาวะโลกร้อนกันครับทุกคน มีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับ